American eleven, are you trying to call?
นายวันวันเหตุการณ์ปล้นเครื่องบินก่อการร้าย แต่มีข้อสงสัยมากมายว่าเป็นเพียงแค่การจัดฉาก ฝากกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามเรื่องราวใหม่ๆได้ที่เรื่องลึกลับ Channel ในเช้าของวันที่ สิบเอ็ด เดือนกันยายน ปีคศ สองพันหนึ่ง เป็นเช้าตรู่ก่อนวันทำงานของชาว New York เล็กน้อย มันก็น่าจะเป็นวันที่ดีวันหนึ่งเหมือนกับวันอื่นๆที่ผ่านมา ถ้าหากไม่มีเครื่องบินลำใหญ่ พุ่งเข้าชนตึกฝาแฝด หรือตึกที่เป็นที่รู้จักกันในชื่อของตึก World Trade Center เหตุการณ์ในวันนั้นเชื่อว่ายังคงอยู่ในความทรงจำของคนทั้งโลก และเชื่อว่าจะจดจำกันไปอีกนานในชื่อของโศกนาฏกรรมนายวันวัน จากเหตุการณ์ดังกล่าวมีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก บริษัทต้องล้มละลายหลายบริษัท อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา แต่ที่ยอมไม่ได้มากที่สุดก็คือการกล้าเข้ามาล้วงคองูเห่าของผู้ก่อการร้าย จากการรวบรวมสถานการณ์ในครั้งนั้นได้ระบุเอาไว้ว่า เกิดเหตุจี้เครื่องบินโดยสารโบอิ้งโดยเป็นรุ่น โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ อี อาร์ จำนวนสองลำ และโบอิ้ง เจ็ดห้าเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ อีกสองลำ จากสายการบินอเมริกันแอร์ไลน์ จากนั้นเที่ยวบินมรณะทั้งสี่ลำ ซึ่งทั้งหมดล้วนแล้วแต่ถูกจี้กลางอากาศเหมือนกันทั้งสิ้น เครื่องบินมรณะจำนวนสองลำได้พุ่งเข้าชนตึก World Trade Center ในเวลาไล่เลี่ยกัน อีกหนึ่งลำมุ่งเข้าชนตึกเพนทากอน ส่วนเที่ยวบินสุดท้ายนั้นกลับพุ่งลงบริเวณเขตชนบทของซอมเมอร์เซต รัฐเพนซิลเวเนีย ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของพิตสเบิร์ก ซึ่งนับว่าโชคดีที่ไม่เข้าชนในเขตชุมชน หลังจากนั้นไม่นานรัฐบาลสหรัฐอเมริกาที่ในขณะนั้นโดยการนำของประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุช ได้ประกาศภาวะฉุกเฉินทั้งประเทศ และขอร้องให้ประชาชนอยู่แต่ในบ้านห้ามออกไปไหน และหากใครพบเห็นสิ่งผิดปกติให้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที ส่วนทางภาครัฐเองก็มีมาตรการเฝ้าระวังขนย้ายคนและข้อมูลสำคัญออกจากศูนย์ราชการที่สำคัญทั้งสิ้น ทั้งตึกเพนทากอนที่ถูกถล่มเสียหายบางส่วน รวมทั้งทำเนียบขาวต่างโกลาหลวุ่นวาย ส่วนทางตึกฝาแฝด World Trade Center ก็เป็นอันต้องจบตำนานลง เพราะทนความเสียหายไม่ได้ จนเกิดการถล่มลงมา เหลือแต่เพียงซากเหล็กปลักหักพังและกองปูนกองใหญ่เท่านั้น ภายหลังมีการสรุปจำนวนความเสียหายในเหตุการณ์ครั้งนี้ โดยมีการระบุว่าผู้เสียชีวิตนั้นเสียชีวิตทั้งสิ้นเป็นจำนวน สอง พันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน ซึ่งมาจากทั้งผู้เสียชีวิตบนเครื่องบิน และผู้เสียชีวิตในอาคารและสิ่งก่อสร้างที่ถูกทำลายลง รวมทั้งผู้เสียชีวิตที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ในลักษณะอื่นๆ ความเสียหายทั้งหมดนั้นประเมินมูลค่าสูงถึง สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐเลยก็ว่าได้ แต่ความเสียหายทางด้านจิตใจของคนในสหรัฐอเมริกาและคนทั่วโลกนั้นยิ่งกว่าจะประเมินค่าได้ หลังจากเหตุการณ์นั้นเริ่มที่จะสงบลง และเชื่อว่าจะไม่มีเที่ยวบินมรณะเที่ยวที่ห้าหรือหก รวมทั้งการก่อการร้ายเกิดขึ้นในลักษณะเดียวกันตามมา อย่างแน่นอนแล้ว ประธานาธิบดีจอร์จ ดับเบิลยู บุชได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยขอให้ประชาชนร่วมกันสวดมนต์ให้กับผู้เคราะห์ร้ายในเหตุการณ์ครั้งนี้ นอกจากนั้นยังประกาศอย่างแข็งกร้าวว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ในครั้งนี้ต้องรับผิดชอบและชดใช้ในสิ่งที่ได้ทำ แม้ว่าเหตุการณ์จะสงบลงแล้ว แต่ก็ไม่มีกลุ่มคนก่อการร้ายหรือกลุ่มใดออกมาแสดงความรับผิดชอบว่านั่นเป็นฝีมือของพวกเขา และทางฝ่ายสหรัฐอเมริกาเองย่อมไม่รอให้คนเหล่านั้นออกมารับสารภาพอย่างแน่นอน กระบวนการสืบสวนถึงผู้บงการดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง มีความพยายามอย่างมากที่จะมองหาผู้บงการที่อยู่ภายใต้ความมืดนั้นให้เจอ ทางสหรัฐอเมริกาได้ระดมทรัพยากรบุคคลและเทคโนโลยีจำนวนมาก เพื่อที่จะพลิกแผ่นดินหากลุ่มก่อการร้ายกลุ่มนี้อย่างเต็มที่ จนกระทั่งคืนวันที่ สิบสอง กันยายน ปีคศสองพันหนึ่ง เจ้าหน้าที่สามารถแกะรอยพบรถเช่าคันหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าน่าจะเป็นของผู้ต้องสงสัยในการจี้เครื่องบินครั้งนี้ ที่สนามบินนานาชาติพอร์ตแลนด์ ภายใต้รถพบตำราการบินที่ชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนวินาศกรรมครั้งนี้ จากการสืบสวนพบว่าผู้ที่เป็นคนเช่ารถนั้นชื่อนายโมฮัมเหม็ด อัตตาฮันซัตอาลี จากประวัติพบว่าเคยสมัครเรียนขับเครื่องบินและได้รับใบอนุญาตเครื่องบิน นั่นจึงเป็นเรื่องที่แสดงให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกากำลังคลำมาถูกทางแล้ว แต่นั่นก็ยังไม่ดีพอที่จะกระชากหน้ากากของผู้อยู่เบื้องหลังได้ เงื่อนปมเล็กๆอย่างนายโมฮัมเหม็ด อัตตาทำให้หน่วย เอฟ บี ไอ ของสหรัฐอเมริกาค้นพบคำตอบอย่างมากมาย มีการค้นบ้านของนายโมฮัมเหม็ด อัตตา การสอบสวนเพื่อนสนิทของเขา รวมถึงค้นคว้ายังข้อมูลที่โรงเรียนสอนการบินที่เขาเคยเรียน สุดท้ายทำให้ทาง เอฟ บี ไอ มองเห็นภาพได้ชัดขึ้น โดยมองว่ากลุ่มก่อการร้ายในครั้งนี้มาจากตะวันออกกลาง ซึ่งต่อมาก็ได้ประกาศรายชื่อผู้ที่ตกอยู่ในเครือข่ายต้องสงสัย ซึ่งเป็นผู้ก่อการร้ายในเหตุวินาศกรรมนายวันวันในครั้งนี้ รวมทั้งสิ้นทั้งหมด สิบเก้า คน หนึ่งในนั้นแน่นอนย่อมมีชื่อของนายโมฮัมเหม็ดอัตตาด้วย และทางหน่วย เอฟ บี ไอ ยังแจ้งอีกว่ามีผู้ร่วมสนับสนุนในเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คน แต่ก็ยังคงไม่เปิดเผยรายชื่อ เรากลับมาดูกันต่อในเรื่องจุดสุดท้ายที่ทางหน่วย เอฟ บี ไอ เห็น นั่นก็คือกลุ่มก่อการร้ายกลุ่มนี้มาจากตะวันออกกลางยังไม่ต้องสงสัย ยิ่งหากมองในรูปแบบการกระทำแบบปฏิบัติการพลีชีพก็ยิ่งไม่ต้องสงสัย เพราะถือว่าเป็นเครื่องหมายการค้าของคนกลุ่มเหล่านี้อยู่แล้ว เมื่อเรื่องทำให้แคบลงทางหน่วย เอฟ บี ไอ จึงมุ่งประเด็นไปยังกลุ่มก่อการร้ายที่มีบทบาทในภาคตะวันออกกลางในขณะนั้น โดยเฉพาะกลุ่มที่มีผู้นำหัวรุนแรงและขัดแย้งกับนโยบายทางทหารของสหรัฐอเมริกา ซึ่งรวมรายชื่อได้ดังนี้ กลุ่มจีฮัด กลุ่มฮามาส กลุ่มอิสลามิก จีฮัดแห่งปาเลสไตน์ และกลุ่มเฮซอลเลาะห์ที่มีฐานทัพอยู่ในประเทศเลบานอน กลุ่มเหล่านี้เป็นศัตรูกับรัฐบาลประเทศอิสราเอลมาอย่างยาวนาน ซึ่งภายหลังประเทศอิสราเอลนั้นได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาเป็นอย่างดี จึงเป็นไปได้ด้วยว่าเหตุนี้อาจเป็นชนวนให้เกิดการก่อการร้ายครั้งนี้ขึ้นก็เป็นได้ แต่ภายหลังประเด็นนี้ก็ได้ตกไป เพราะว่าความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อการร้าย อย่างนายลีคลีเลอร์ มองว่าเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เป็นอย่างมาก เพราะกลุ่มที่กล่าวชื่อมาทั้งหมดนี้ล้วนแล้วแต่เป็นกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ค่อนข้างขาดเทคโนโลยี ทรัพยากรบุคคล ทุนทรัพย์ และก็ปราศจากผู้ที่ทำให้การสนับสนุนสิ่งเหล่านี้ ที่ผ่านมาใช้เพียงอุดมการณ์ ความเชื่อก็เพียงเท่านั้นในการต่อสู้ ดังนั้นหน่วย เอฟ บี ไอ จึงพุ่งเป้าไปยังกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางที่มีศักยภาพเพียงพอที่จะทำได้ถึงขนาดนี้ ซึ่งหวยนั้นได้มาออกยังชายที่ชื่อว่าอุซามะบินลาเดน ซึ่งในขณะนั้นเขาเป็นผู้นำกลุ่มก่อการร้ายอัลกออิดะห์ ซึ่งจากการระบุของสายลับทั่วโลก เชื่อว่ากลุ่มก่อการร้ายนี้มีการกระจายกำลังอยู่ในทั่วทุกมุมโลก และยังมีการสนับสนุนทางการเงินอย่างไม่ขาดสาย เชื่อว่าคนหลายคนคงไม่เคยรู้จักชื่อของอุซามะบินลาดิน มาก่อนจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์วินาศกรรมในวันๆในครั้งนี้ เราจะมาดูกันว่าชายคนนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร แล้วทำไมสหรัฐอเมริกาถึงระบุว่าเป็นผู้ก่อการร้ายในครั้งนี้ ตามประวัติแล้ว เขาเป็นลูกชายของมูฮัมหมัดบินลาเดน นักธุรกิจก่อสร้างรายใหญ่ชาวซาอุดิอาระเบีย เรียกได้ว่าฐานะทางบ้านของเขานั้นรวยมาก แม้ว่าจะมีพี่น้องด้วยกันทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด คน ซึ่งตัวเขานั้นเป็นคนที่ สิบเจ็ด นอกจากนั้นตระกูลของเขายังมีสายสัมพันธ์อันดีกับราชวงศ์กษัตริย์ซาอุดิอาระเบีย จึงถือว่าเป็นหนึ่งในตระกูลที่ยิ่งใหญ่อันดับต้นๆของซาอุดิอาระเบียในขณะนั้น จุดเปลี่ยนของชีวิตนั้นเกิดขึ้นเมื่อเขาตัดสินใจรวมเข้ากับกลุ่มนักรบมูจาฮีดี ต่อต้านกองทัพโซเวียตที่บุกอัฟกานิสถานในปีคศหนึ่งเก้าแปดศูนย์ ในช่วงนั้นกลุ่มของเขาได้รับการสนับสนุนทางการเงิน มีความรู้ทางการทหาร มีเทคโนโลยีที่ใช้ในสงคราม รวมทั้งกลยุทธ์ต่างๆ มุ่งเน้นการต่อสู้แบบกองโจรเป็นหลัก ซึ่งผู้ที่มอบการสนับสนุนทั้งหมดนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง เพราะช่วงดังกล่าวนั้นสหรัฐอเมริกาและโซเวียตถือว่าเป็นไม้เบื่อไม้เมากันเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อสู้ด้วยเรื่องอะไรก็ตาม ต้องอยู่ฝ่ายตรงข้ามกันเสมอ ความสามารถของเขานั้นถือว่าโดดเด่นเป็นที่ยอมรับของบรรดาผู้ร่วมงาน สุดท้ายจึงทำให้การจัดตั้งกลุ่มก่อการร้ายที่ชื่อว่าอันกออิดะ ซึ่งในขณะนั้นจัดตั้งขึ้นเพื่อต่อต้านกับโซเวียตโดยเฉพาะ ซึ่งรวบรวมนักรบชาวอาหรับและจากประเทศต่างๆเข้าด้วยกัน สำหรับการก่อวินาศกรรมในครั้งนี้ ทางประเทศสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าสาเหตุนั้นมาจากยุคที่เกิดสงครามอิรักคูเวต ซึ่งในขณะนั้นฝ่ายอิรักได้เข้ายึดประเทศคูเวต และทางสหรัฐอเมริกาได้ส่งกำลังเข้ามาช่วยเหลือคูเวต โดยขอนำกำลังผ่านทางประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งทางกษัตริย์ของซาอุดิอาระเบียก็ยินดี ซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่ทำให้อุสมะบินลาดินรู้สึกไม่เห็นด้วย และภายหลังเสร็จสิ้นสงครามอิรักคูเวต ทางนายบินก็ได้ออกมาประณามการตัดสินใจของกษัตริย์ซาอุดิอาระเบียว่าปล่อยให้คนนอกศาสนาเข้ามาเหยียบย่ำและสร้างความแปดเปื้อนในแผ่นดินของพระเจ้า นั่นถือว่าเป็นประวัติย่อๆของชายที่ชื่อว่าอุสมะบินลาดิน เราจะกลับเข้ามาพูดถึงเรื่องเหตุการณ์วินาศกรรมกันต่อ หลังจากที่ทางสหรัฐอเมริกาได้ประกาศออกมาว่านายอุสมะบินลาดินนี่แหละเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งในการก่อการร้ายครั้งนี้ อีกทั้งยังให้รางวัลนำจับถึง ห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ทำให้หน้าของนายบินลาเดนบินว่อนอยู่ในทุกสื่อที่มีอยู่ทั่วโลก เรียกได้ว่ากลายเป็นคนดังในชั่วข้ามคืน แต่ภายหลังนายบินลาดินได้ออกมาแถลงการของตัวเองผ่านสำนักข่าวหนึ่งของอาหรับ เนื้อหาและข้อความแถลงการนั้นได้ระบุเอาไว้ว่าเขาไม่ได้อยู่เบื้องหลังการปฏิบัติการในครั้งนี้ แต่ตัวเองก็รู้สึกดีใจไม่น้อยที่เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นกับสหรัฐอเมริกา คำแถลงดังกล่าวนั้นยิ่งทำให้สหรัฐอเมริกาเสียหน้าเป็นที่สุด จึงประกาศรวบรวมกองกำลังทางประเทศพันธมิตร เข้าโจมตีอัฟกานิสถาน ซึ่งเป็นประเทศที่เชื่อว่าเป็นแหล่งกบดานของนายบินลาดิน ซึ่งภายหลังก็ได้มีคำแถลงการจากนายบินลาดิน ได้ขอให้ชาวอิสลามทั่วโลกร่วมกันต่อต้านชาวอเมริกัน และสังหารได้ก็ยิ่งดี ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเป็นอย่างดี ความขัดแย้งในครั้งนี้จึงเริ่มบานปลายไปทั่วทุกประเทศ โดยเฉพาะประเทศที่ประชาชนนับถือศาสนาอิสลามกันมาก นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่เป็นรูปธรรมขึ้นของทั้งสองฝ่าย จนบางคนคาดว่าหากลุกลามไปยังวันข้างหน้าจะกลายเป็นสงครามครูเสดครั้งที่สองไปก็เป็นได้ ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของเหตุการณ์โศกนาฏกรรมในวันๆที่เรารู้จักมาจากสื่อทั่วโลก ซึ่งโดยส่วนมากแล้วมาจากฟากของสหรัฐอเมริกา นั่นจึงมีคำถามตามมาว่าจะกลายเป็นว่าคนทั้งโลกนั้นฟังความข้างเดียวหรือไม่ เพราะอย่าลืมว่าสหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศหนึ่งที่มักจะคอยสร้างภาพหลอกลวงคนทั้งโลก และมักจะยืนกระต่ายขาเดียวว่าเหตุการณ์นั้นเป็นจริง ทั้งเรื่องของการเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก การตายของฮิตเลอร์ที่มองว่าเป็นเรื่องของการจัดฉาก เพราะฮิตเลอร์นั้นมีความลับอยู่มากมายที่สหรัฐอเมริกาต้องการรู้ แต่ไม่ต้องการให้ประเทศอื่นรู้ด้วย และอีกมากมายหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากสหรัฐอเมริกาเป็นผู้ก่อ และเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็อาจเป็นเหมือนที่แล้วแล้วมาก็เป็นได้ ที่มีผู้ให้ข้อสงสัยมากมายเกี่ยวกับการก่อวินาศกรรมในครั้งนี้ ว่ามีความเป็นไปได้ที่เป็นการจัดฉาก ส่วนนายอุสมะบินลาดินนั้น ถือว่าเป็นแพะตัวโตที่รอเวลาเชือดก็เพียงเท่านั้น ในเหตุการณ์ที่ตึก World Trade Center ถูกเครื่องบินบินชนถึงสองลำ ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานการณ์ที่ได้รับความเสียหายจากการก่อวินาศกรรมในครั้งนั้นมากที่สุด มีผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์และผู้เชี่ยวชาญในสาขาที่เกี่ยวข้อง ได้จับพิรุธได้บางอย่าง ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยไม่น้อย ทำให้เราคิดไกลได้ว่าทั้งหมดนั้นอาจเป็นการจัดฉากเพื่อหวังอะไรบางอย่างก็เป็นไปได้ โดยเรื่องลึกลับได้รวมข้อมูลความสงสัยทั้งหมดเอาไว้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์ตึก World Trade ถล่มจำนวนมากนั้น ได้ยินเสียงระเบิดดังเป็นชุดๆ ซึ่งเสียงดังกล่าวก็คล้ายกับการใช้ระเบิดถล่มตึก ซึ่งหลักการระเบิดส่วนที่ทำให้ฐานระเบิดพร้อมกัน เพื่อให้ตึกนั้นถล่มลงมาตรงๆ และไม่ทำให้พื้นที่บริเวณรอบได้รับความเสียหายมาก ซึ่งก็สอดคล้องกับลักษณะการถล่มของตึก World Trade Center ในครั้งนี้ หากจะว่าไปแล้ว ถ้าเป็นการถล่มที่เกิดจากเครื่องบินโดยสารพุ่งชน ตามทฤษฎีแล้ว ก็น่าจะเอียงไปทางทิศทางที่ตึกได้รับความเสียหายถึงจะถูกต้อง สอง มีการสำรวจความคิดเห็นของชาวสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับโศกนาฏกรรม nine one one จำนวน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนั้นเป็นการสร้างขึ้นโดยรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เพื่อหวังผลประโยชน์ในบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเพราะว่าคนเหล่านั้นน่าจะรู้อะไรบางอย่างที่มากกว่าหน้าหนังสือพิมพ์บอก สาม มีตึกที่อยู่ใกล้เคียงกับตึกแฝดนั้นถล่มลงมา ตึกดังกล่าวเป็นเพียงตึกที่เก็บเอกสารก็เพียงเท่านั้น แต่ที่สำคัญตึกดังกล่าวไม่มีส่วนในการชนนี้เลย เครื่องบินโดยสารก็ไม่ได้พุ่งชน ส่วนตึกแฝดทั้งสองก็ไม่ได้ถล่มลงมาโดน นอกจากนั้นตึกดังกล่าวยังถล่มในลักษณะตรงๆ เหมือนมีใครมาวางระเบิดไว้ที่ฐานล่างของตึก และหากว่าเกิดผลกระทบจากการถล่มของตึกทั้งสอง ก็น่าจะล้มไปด้านใดด้านหนึ่งถึงจะถูกต้อง สี่ จากความเห็นของผู้มีความรู้ด้านกายภาพและวิศวกรที่มีประสบการณ์มาก ให้ข้อคิดเห็นเอาไว้ว่าเป็นไปได้ยากมากที่ทั้งสามตึกนั้นจะเกิดการถล่มแบบตรงๆ แบบนี้ โดยการพุ่งชนของเครื่องบินโดยสาร นอกจากนั้นผู้รู้เหล่านั้นได้ให้ข้อสังเกตเอาไว้ว่าการถล่มในลักษณะนี้เหมือนกับการใช้ระเบิดทำลายรากฐานตึกให้พร้อมๆกัน ซึ่งการระเบิดตึกในลักษณะนี้พวกเขาเห็นมามากแล้วจากประสบการณ์การก่อสร้างไม่ยาวนาน หากนำมาเปรียบเทียบกับทั้งสามตึกก็มีความคล้ายคลึงกันไม่น้อยเลยทีเดียว ห้า มีการวิเคราะห์สาเหตุการถล่มของตึกที่ถูกระบุเอาไว้ว่าเพราะถูกไฟไหม้หลายสิบชั่วโมง แต่จากในอดีตที่ผ่านมาไม่เคยมีการถล่มของตึกที่เกิดจากไฟไหม้มาก่อน นอกจากนั้นเมื่อนำภาพการบันทึกของประชาชนที่อยู่ในเหตุการณ์พบว่าก่อนที่จะมีการถล่มนั้นมีควันเกิดขึ้นคล้ายกับการระเบิดออกมาจากฐานของตึก หก หลังจากสิ้นสุดเหตุการณ์ในวันวันมีการนำเทปการติดต่อระหว่างเหตุการณ์มาให้ฟัง ซึ่งปรากฏว่ามีคนรายงานมาว่าได้มีการระเบิดมากมายบริเวณใต้ตึก ซึ่งนั่นย่อมหมายความว่าเหตุที่ตึกถล่มน่าจะเป็นเพราะระเบิดพวกนั้นมากกว่า ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นประเด็นที่น่าสงสัยเกี่ยวกับการวิเคราะห์โศกนาฏกรรมในครั้งนี้ จนมีการทำรายการโทรทัศน์เกี่ยวกับการสืบสวนเบื้องหลังของเหตุการณ์ในครั้งนี้ โดยได้รับความนิยมจากประชาชนมากเลยทีเดียว นั่นแสดงให้เห็นว่าชาวสหรัฐอเมริกาจำนวนไม่น้อยที่เชื่อว่าเรื่องราวดังกล่าวมีเบื้องหน้าเบื้องหลังมากกว่าแค่ที่เห็น ซึ่งทั้งหมดนั้นพุ่งเป้าไปที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกา โดยมีการตั้งข้อสังเกตว่านั่นอาจจะเป็นการจัดฉากของรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ในบางอย่าง ประเด็นที่คนส่วนมากเชื่อว่าน่าจะเป็นเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่ในเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็คือ การที่คนในรัฐบาลบางคนนั้นต้องการที่จะยึดครองอัฟกานิสถาน ซึ่งสร้างสถานการณ์ดังกล่าวเพื่อเป็นการหาข้ออ้างบุกยึดพื้นที่ในบริเวณนั้น เนื่องจากอัฟกานิสถานเป็นประเทศที่มีทรัพยากรทางธรรมชาติสูงมาก หากว่าสหรัฐอเมริกาใช้เหตุผลดังกล่าวเข้าครอบครอง ย่อมทำให้ผู้มีอิทธิพลบางคนนั้นได้ประโยชน์มหาศาลเลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็เป็นกรณีเดียวกับการบุกยึดอิรัก ด้านหน้าอาจมองว่าเป็นการสร้างความสงบสุขให้กับโลก แต่ภายในกลับมีรายงานว่าสหรัฐอเมริกาได้ล่วงล้ำทรัพยากรของประเทศอิรักจำนวนมหาศาล นอกจากนั้นการที่อ้างชื่อของนายอุซามะบินลาดินว่าเป็นผู้บงการก่อการวินาศกรรมในครั้งนี้ย่อมได้ประโยชน์ในการกำจัดผู้นำหัวรุนแรงที่มีอำนาจมากที่สุดในขณะนั้นออกไป โดยที่ไม่มีหลักฐานอ้างอิง อีกทั้งเจ้าตัวก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้อง แต่สหรัฐอเมริกาก็ได้ยืนหยัดข้อหาให้จงได้ จากการวิเคราะห์นั้นเชื่อว่านายอุซามะบินลาดินจะเป็นกระดูกชิ้นโตในการเข้ายึดครองพื้นที่แถบนั้นของประเทศสหรัฐอเมริกาในอนาคต การก่อวินาศกรรมแบบลวงๆในครั้งนี้ เรียกได้ว่าเป็นการได้รับผลประโยชน์ทั้งสองด้านของคนกลุ่มนี้ โดยไม่มีใครใส่ใจชีวิตของผู้บริสุทธิ์เลย จบไปแล้วกับเรื่องราวของนายวันวันโศกนาฏกรรมช็อกโลก ที่มีข้อสงสัยมากมายว่าเป็นเพียงแค่การจัดฉาก หรือว่าเป็นการก่อการร้ายจริงๆ หากใครมีข้อเท็จจริงอะไรสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ด้านล่างนี้ สำหรับวันนี้เรื่องลึกลับขอลาไปก่อน และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนังสือถอดรหัสลับปฏิบัติการพลิกโลก